5-3 6-4 5-6
ตอนนี้นักกีฬาหญิงของเราลงสนามแล้วครับระหว่างหมู่ที่ 7กับหมู่ที่ 9 นะครับ
6-6
หมู่ที่ 9 พอยังหมู่ที่ 7 ขออีก 2 ท่านนะครับหมู่ที่ 7คุณต่อย
6-6
บ่ได้รางวัลนะพ่อใหญ่เลย เชิญครับเชิญครับ ผลจะออกมาอย่างไงก็ช่างครับแพ้ชนะไม่ใช่เรื่องสำคัญครับ เรื่องสำคัญคือเรื่องความสามัคคีนะครับ ครับผม เน้นความสามัคคีครับแพ้ชนะ
7 ต่อ 6
ไม่เป็นไรครับ เพื่อเอากระเป๋าไปฝากกับใครเลย ครับผมครับผม อันนี้เป็นคู่บิ๊กแมตช์นะครับครูจุ๋มบอกนะครับเป็นคู่บิ๊กแมตช์เลยนะครับ ฝากใครไว้ก็ได้ครับ ผม ครับผมได้เลยครับไม่เป็นไร ได้เลยครับ ครับหมู่ 7กับหมู่ 9ครับ ครับผม
9ต่อ6
กรรมการกำลังชี้แจงนะครับกฎกติกานะครับ
10 ต่อ 6
ครับผมสรุปครับผมปรบมือให้นักกีฬาทั้งสองทีมด้วยครับ ต่อไปนี้จะเป็นการแข่งขันนะครับวอลเลย์บอลฟุตบอลหญิงนะครับ ระหว่างหมู่ที่ 9 กับหมู่ที่ 7 นะครับ ครับผมได้รับเกียรติอย่างสูงสุดจาก
7 ต่อ10
คุณครูฟ้าใสนะครับ ได้รับเกียรติอย่างสูงสุดนะครับท่านได้ร่วมลงการแข่งขันกับ พ่อแม่พี่น้อง ทางหมู่ที่ 9 นะครับกับหมู่ที่ 7 นะครับ ครับถ่ายรูปนะครับ เชิญครับเชิญครับ
สิบสองต่อ7
เข้าไปใกล้ๆเลยครับ ตอนนี้กำลังถ่ายรูปนะครับ ทั้งสองทีมนะครับ โอ้โห นี่แต่ภูงามๆเนาะพี่น้อง สุดยอดมากครับ ครับผมขอบคุณมากครับ สามารถเปลี่ยนตัวได้ตลอดเวลานะครับสามารถเปลี่ยนตัวได้ตลอดเวลานะครับ ใครเหนื่อยก็วิ่งออกมาเลยเปลี่ยนตัวได้ตลอดเวลาครับ
14ต่อ7
ไม่จำกัดเวลานะครับเปลี่ยนตัวได้เลยยกมือเดินออกมาแล้วครับ ครับการแข่งขันจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ ครับผม ตอนนี้คุณครูฟ้าใสเรียกน้องๆ
15ต่อ 7
มาประชุมกันแล้วครับว่าจะเอายังไงนะครับ ครูน้อยกับตันทีมดูด้วยครับ ครึ่งแรกให้ใครลงก่อนลงหลังนะครับ ครับผม
16-7
โอ้คุณโสมจะเป็นประตูนะครับ ครับผม กรรมการกำลังตรวจดูความเรียบร้อยนะครับ หมู่9หรือหมู่7เล่นก่อนครับ หมู่9ในชุดสีแดงนะครับชุดสีแดงนะครับ หมู่ที่7สีเขียวกับสีขาวนะครับ อ๋อหมู่7ได้เล่นก่อนครับลุกจากซ้ายไปขวาครับท่านผู้ชมนะครับ
18-7
หมู่12เล่นก่อนครับ กรรมการกำลังเช็คความพร้อมอยู่ครับ สัญญาณนกหวีดยังไม่ได้ดังขึ้นนะครับ สงสัยนักกีฬาหมู่ที่7ยังไม่พร้อมนะครับลงมาคุณน้องลงมาแล้วครับ
19-7
กรรมการให้สัญญาณแล้วครับ เป่านกหวีดเริ่มการแข่งขันแล้วครับ ครับผมซัดจังหวะเดียวโดนยาวไปเลยโอ้โหกระชอกไหมโอ้ยังรับได้อยู่ครับ แต่เบาๆออกมา จังหวะเดียวเลยครับข้ามฟากมาโอ้โห โอ้ยสูงอร่อยเห็นหน้าคู่นี่เนาะ ก็ยังได้อยู่ครับคุณครู มองเพื่อนนะครับยังได้ล็อกลูกเข้ามาโอ้โหยังอยู่ในเขตอันตรายของ หมู่ที่9นะครับยังได้ลูกแปรเบาๆออกมา51โยนข้ามฟากมา
9-19
ลึกเกินครับโอ้โหไม่โดนครับยังได้อยู่แปรเบาๆมาให้51เกี่ยวลูกติดไหม ยิงจังหวะเดียวโอ้โห สุดยอดครับประตูนะครับ ขนาดประตูเก็บได้เลยยังทำบอลถืออยู่ สุดยอดแห้งครับ เก่งมากเก่งมาก
20-9
ไม่ใช่เก่งแต่เกี่ยวหญ้าให้วัวอย่างเดียวนะเก่งรับบอลได้อีกด้วยครับ ลูกยังอยู่ในแดนของ หมู่ที่12ครับแปรเบาๆคุณครู ลอดขาฟ้านะครับ
10-20
ยังได้อยู่แปรเบาๆเพื่อนนะครับหลบได้ซ้ายขวาครูว่าไง ย้ายออกย้ายออกย้ายออกยังได้ครับ ไปมานะครับแปรเบาๆมาฟ้าใสว่าไง ไม่ทันครับยังได้อยู่ปล่อย
21 ต่อ 10
นะครับ จังหวะเดียวซัดจังหวะเดียวยังได้อยู่ครับ เบอร์16ของเรารู้สึกว่าจะเหนื่อยนะครับ ถือไปหลายนัดแล้ว ครับไม่เป็นไรครับเล่นต่อครับ เป็นลูกทุ่มของหมู่ที่9นะครับ ทุ่มเข้ามา
22 ต่อ10
ยังได้อยู่ครับยังได้อยู่ เลี้ยงเดียวไปแล้วครับแปรเบาๆไม่ทันโอ้โหซัดจังหวะเดียวไปเลย เป็นลูกแฮนด์บอลครับ
11 ต่อ 22
แฮนด์บอล แฮนด์บอลครับฟ้าใส แฮนด์บอลครับ เอ้าเสียไผ่นอเตะไปไหนคุณต่อยไปยังเตะคือไปไกลแน่ โยนจังหวะเดียวมองเพื่อนนะครับคุณน้องโอ้โห ยังได้อยู่ครับ สกัดจังหวะเดียวมองเพื่อนนะครับแปรเบา ยังได้ครับฟ้าใสว่าไงมองเพื่อนจะยิงหรือเปล่าครับโอ้โห ตบมือให้ครูฟ้าใสนะครับโอ้โหเข้าไปแล้วครับขอบคุณมาก ซัดจังหวะเดียวข้ามหัวผู้รักษาประตูตุ้งตะข่ายไปเลยครับ
13 ต่อ 22
นำไปแล้วครับหมู่ที่9นะครับ1-0มาจากไหนเนาะคุณต่อยคุณมาจากไหนคุณต่อยคุณกันเนาะ โยนจังหวะเดียวข้ามมาเลยยังรับได้อยู่ครับ
13 ต่อ 22
ไม่พลาดนะครับ โยนตัดข้ามมานะครับยังได้อยู่ฟ้าใสว่าไงเกี่ยวติดเลี้ยงยาวไปเลยนะครับแปรเบาๆไม่ได้นะครับแปรจังหวะเดียวแปรกลับหลังมาให้เพื่อนนะครับจะได้ที่ชิดจังหวะเดียวโอ้โห ไม่ตรงกรอบครับ ขอบคุณมากครับส่งบอลนะครับเป็นลูกเตะจากประตูครับ ฟ้าใสซัดจังหวะเดียวนะครับ5 นาทีแรกโอ้โหขอบคุณมากครับเข้าไปเลยนะครับ เป็นลูกเตะจากประตูครับ
คู่หนึ่ง
การของบอลหมู่ที่9นะครับยังได้อยู่นะครับ60 40 นะครับ
อีก หนึ่งลูกค่ะ
ขึ้นมาอีกครับขึ้นมาอีกครับ
ลูกเดียวกรรมการครับลูกเดียว
ยังได้อยู่ครับ มองเพื่อนนะครับหมู่ที่12แต่เบาๆมาฟ้าใสยังได้อยู่ เล่นง่ายๆเบาๆไปเลยนะครับยังได้อยู่มองเพื่อนนะครับโยนจังหวะเดียวมา ถูกจะกลับ ออกหลังหรือเปล่ายังได้อยู่ครับ โยนยาวข้ามฟากมาลุกมาโอ้โหเกี่ยวทันไหมโอ้โหเป็นลูกออกหลังไปก่อนครับเกี่ยวไม่ติดนะครับ เป็นลูกเตะจากประตูนะครับ ของหมู่ที่7นะครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลชายนะครับ ระหว่าง
ซัดจังหวะเดียวข้ามฟากมาเลย
คุณครูบวกอบตนะครับ แล้วก็
ยังได้ครับแปรเบาๆมองเพื่อน
หมู่ 12 นะครับ
ออกด้านซ้ายไป
ชนะด้วยสกอร์ 25-13 นะครับ
ยังได้กรรมการให้เล่นต่อนะครับแปรเบาอยู่พุ่งเลยซัดจังหวะเดียวมาโอ้โห
โอเคนะครับคอยติดตามเซตต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ